การพักผ่อนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ เราก็ได้มาต่อกันที่โรงแรม The Mangrove by Blue Monkey ทางไปเขาขาดนะคะ เราก็เดินขึ้นห้องเลยค่ะ เพราะว่าห้องของเราจะอยู่ชั้นสองเป็นตึก ห้องที่เราเลือกก็จะเป็นวิว เขาบอกว่าวิวสวย แต่เราจะไปดูห้องกัน เดินเดินก่อนค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นสตูดิโอ deluxe นะคะ นี่ถึงแล้ว เอาเปิดประตูไปเลยจ้า เอาทำไมยังไม่ออกเองเนี่ยอ่ะออกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันก่อนเลย ในห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะมีผ้าขนหนูให้ แล้วก็มียาสระผม มีครีมนวด มีเอ่อล้างมือ แล้วก็มีหมวก มี cotton bud อะไรให้ เป็น rain shower นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นมุมที่ทำของกิน มีตู้ไมโครเวฟ ขนมวันนี้จะกินก็ต้องคิดเพิ่มนะคะ แล้วก็ในตู้เย็นเขาก็จะให้น้ำเปล่ามานะคะ ที่ไม่คิดเงินให้มาเยอะ แล้วก็พวกของแอลกอฮอล์คิดเงินค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมมีแก้วกาแฟนะคะ มีกาน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างมือค่ะ ในชั้นข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว หรือจะเอาไว้นั่งพูดคุยใดๆทั้งนั้น อันนี้ก็จะมีทีวีนะคะ อ่า ทีวี อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีกระเป๋า มีร่ม มีชุดคลุมให้สองชุด แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ อันนี้ก็จะมีรองเท้าเดินในห้องให้ด้วยสองคู่นะคะ อันนั้นร่ม อันนั้นมีไดร์เป่าผมด้วย อันนี้ร่มเนี่ย แล้วก็มีถุงเวลาใส่ผ้าที่ไม่ใช้แล้ว ถุงนี้นะคะ เอากลับได้หรือจะส่งซักได้ ใดๆ อันนี้กระเป๋านี้สวยนะ เอาไว้ถือ แล้วก็นี่เป็นเตียงนอนนะคะ มุมสวยมีกระจกอยู่บนหัวด้วย แล้วก็ข้างบนก็จะมีมุ้งดุจเจ้าหญิงสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมเขียนหนังสือ เออ อันนี้วิวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนี่เป็นระเบียง ก็จะมีที่นั่งให้ แล้วก็อ้า มีอ่างด้วย เอาไว้ดูวิวชิลๆ ดูสิคะ นู่นทะเล วิวสวยจริงนะ ชั้นนี้ห้องนี้ มันมองเห็นทะเลชัดเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นราวตากผ้านะคะ ใดๆคือน่ารักเหมาะกับการพักผ่อนค่ะห้องนี้ ใดๆคือชอบมากไปแล้ว บ๊ายบาย